ก็ดีใจครับดีใจที่ตัวเองกลับมามีชื่ออีกครั้งอะไรเงี้ยหลังจากแบบ โอเคอาการบาดเจ็บไป ช่วงระยะเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย
ตอนนี้สภาพร่างกายของมุ้ยอาการบาดเจ็บเป็นไงบ้างความฟิตด้วย
อาการบาดเจ็บกับสภาพร่างกายตอนนี้ก็คือดีขึ้นเรื่อยๆ ครับก็อยู่ในช่วงแบบโอเค ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มความฟิตของร่างกายขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
เท่าที่พี่ได้ทราบข่าวมาว่าโค้ชนิชิโนะนะครับเขาตามดูมุ้ยตั้งแต่เล่นที่ฮิโรชิมาแล้ว แล้วก็แม้แต่เกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่เราไปอุ่นเครื่องที่แคมป์กิเลเวเล่เขาก็ตามดูไฮไลท์แล้วเขาก็จะถามตลอดว่ามุ้ยเป็นยังไงบ้าง โค้ชยังไม่เคยร่วมงานกันแต่เขาตามดูมุ้ยมาตลอดนะฮะ
ครับ ก็ดีใจครับดีใจที่แบบ ก็โค้ชยังอยู่แบบว่ายังโค้ชยังติดตามผลงานผมก็เชื่อว่า โค้ชเองก็ดูผู้เล่นหลายๆคนอยู่แล้วที่อยู่ในข่ายอะไรเงี้ย ก็สุดท้ายก็ดีใจอะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบตัวเองกลับมามีชื่อทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมน้องๆดาวรุ่งของทีมชาติไทยจะได้มีโอกาสซึมซับกับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะฮะ
ก็คงเป็นแบบบรรยากาศที่ดีอะไรเงี้ยก็ โอเคก็ผ่านช่วงเวลามาหลายช่วงเวลาอะไรเงี้ยผ่านทีมชาติไทยมาก็หลายช่วงอะไรเงี้ยก็คงก็ต้องปรับตัวอะไรเงี้ยก็บางคนก็แบบว่าเป็นน้องใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าน้องใหม่ครั้งที่แล้วก็ทำผลงานกันได้ดีอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเนี่ยที่ผมเข้าไปผมเป็นน้องใหม่ ผมเป็นหน้าใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็หวังว่าแบบน้องๆจะต้อนรับผม ด้วยแล้วกัน
แล้วเบอร์เสื้อล่ะครับที่พี่เจเอาไปแล้วฮะ
ก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่เจ
แล้วแต่เจ
ถ้าเจอยากใส่เบอร์เดิมอะไรเงี้ยหรือว่าอยากใส่เบอร์ไหนอะไรเงี้ยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย